ค่ะหลังจากหนุ่มเจมส์จิเนี่ยเขาได้เอา photobook มาฝากแฟนๆรายการชาว True Insider กันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเขาก็มีการแอบกระซิบมาบอกถึงโปรเจกต์พิเศษของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะยังไม่มีรายการไหนรู้นอกจากรายการเราค่ะ แต่ว่าโปรเจกต์พิเศษนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปฟังจากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขเคยบินไปฝึกทักษะการร้องเพลงและการเต้นที่ประเทศเกาหลีใต้ไปแล้ว มาปีนี้ก็มีข่าวแว่วออกมาว่าเจ้าตัวกำลังเตรียมตัวจะบินไปลัดฟ้าไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อไปเรียนการร้องและการเต้นเพิ่มเติม งานนี้หนุ่มน้อยเจมส์จิเลยมานั่งพูดคุยกับทางรายการ True Insider ของเราแบบ Exclusive ว่าโปรเจกต์การไปญี่ปุ่นจะเป็นแบบไหนยังไง และวางแผนจะไปประมาณกี่เดือน ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
คงจะได้มีโอกาสครับในช่วงกลางๆปีนี้ได้มีโอกาสไปทำเพลงที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปฝึกทักษะเพิ่มในญี่ปุ่นกับเพลงเพลงนี้ครับคงจะมีแบบเรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มแล้วก็คงจะมีเรียน กำลังวางแผนว่าอยากจะทำอะไรในสิ่งที่เราแบบเราคิดเราฝันแล้วคงจะไปทำในสิ่งนั้น พี่ปิ๊กวางแผนไว้ประมาณสัก2 เดือนนิดๆนะครับใช่แล้วนี้ก็ยังไม่ได้สรุปมากนักก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็คงได้คำตอบกัน
ตอนนี้เริ่มเตรียมความพร้อมกับการไปเรียนที่ญี่ปุ่นถึงไหนแล้วคะ
ความพร้อมตอนนี้ก็พยายามเตรียมร่างกายครับเตรียมร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็พยายามเดี๋ยวต้องเตรียมเรื่องภาษาญี่ปุ่นที่ต้องไปใช้ที่นู่นด้วยตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ครับ ยังไม่ถึงไหนเลยยาก <laughs> ยาก มันค่อนข้างยากพอสมควรครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง
และตัวของเจมส์จีเองคาดหวังกับการไปครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าถามว่าคาดหวังมากไหมก็ ตื่นเต้นมากกว่าครับที่เราต้องจากบ้านอีกแล้วไปนานพอสมควรแต่ว่าเราคงได้ประสบการณ์แล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับมาเยอะก็ คาดหวังอย่างเดียวก็คืออยากให้ จิตใจเบิกบานแล้วก็เปิดรับสิ่งที่มันจะเข้ามาใหม่ๆอย่างเต็มที่ได้
เห็นไปเรียนร้องเรียนเต้นจริงจังแบบนี้แล้วก็ทำให้เรานึกย้อนไปถึงเมื่อช่วงต้นปี 2014 ที่เจมส์จิได้จัดงานแฟนมิทติ้งเต็มรูปแบบครั้งแรก ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมจากแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะ มาถึงปีนี้พระเอกหนุ่มของเราได้วางแผนจัดงานแฟนมิทติ้งแบบนี้อีกครั้งไหมเราก็มีแฟนๆเรียกร้องให้จัดขึ้นอีกค่ะ
ครับก็ รอบที่แล้วก็เป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกไปครับครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เต็มตัวละแต่ว่าเป็นของตัวเองครับก็น่าจัดที่เดิมครับที่พารากอนฮอลล์เหมือนเดิมแล้วก็ คงเร็วๆนี้ครับต้องรอติดตามข่าวเพราะตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานกันอยู่ อีกประมาณสัก2 เดือนครับประมาณ2 เดือน
เหลือระยะเวลาเตรียมงานอีก 2 เดือนแบบนี้ เตรียมงานกันไปถึงไหนแล้วคะ อัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแบบเตรียมงานประชุมกันอยู่ว่าจะคิดอะไรคอนเซปต์อะไรทำเพลงเพื่อยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนี่กำลังเตรียมงานกันแบบ วุ่นๆอยู่เหมือนกันครับ แขกรับเชิญก็ตอนนี้กำลังมองมาแล้วครับแต่ว่ายังต้องขออุบไว้ก่อนก็เดี๋ยวกำลังทำ production อย่างเต็มที่ครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนคลับของหนุ่มน้อยเจมส์จิก็เตรียมตัวกันได้แล้วค่ะ เพราะอีกไม่นานเกินรอ เราจะได้พบกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของนักแสดงสุดฮอตคนนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ และถ้ามีข่าวคราวความคืบหน้าอะไรออกมา ทางรายการของเราจะไปเกาะติดหนุ่มน้อยเจมส์จิมาให้แฟนๆทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ
Baby I love you.
โอ้โห ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีความสามารถและก็หน้าตาดีมากๆเลยนะคะ